ช่วงนี้ประสบภัยจ้า เก็บเบ็ดขึ้นรถไม่ทัน ตกมา สี่สิบกว่านาทีแล้วจ้าฝน นี่หยดติ้งติ้ง เรามาเล่นคลองสาม ทำปลานิลไซส์โลหลุดไปนะ ไซส์ใหญ่นะ ไซส์ big ตรงเนี้ยเบ็ดหักเลยเนี่ย จะเอาขึ้นมาแล้ว <laughs> หักแล้วตรงนู้นกลางอากาศเลยนะเขากำลังเดินมาตักให้ <laughs> เสียดายจ้า ตอนนี้นั่งรอให้ฝนหยุดแล้วจะเก็บเบ็ดกลับบ้าน เวลาเราน้อย นี่นี่ผลงานเรานู่น ปลานิลสองแต้ม แล้วก็อะไรอีกปลาบู ปลาตอง ปลากระมัง เมื่อกี้ชะโดมันมากัด กระมัง เอ้ยมามากัดกระชัง เป็นรูเลยนะ เลยยกกระชังขึ้นไว้ข้างบนเลย ชะโดนะ ไม่ใช่ตัวเงินตัวทอง <laughs> มันกระโดดสวนออกไปโหตัวเบ้อเร่อเลย อ่ะมันก็มีชะโดด้วยนะคลองนี้ เดี๋ยวเรารอฝนหยุดจ้ะ <laughs> ประสบภัยตอนนี้ประสบภัยจ้ะ นี่ปลานิลก็กินอยู่นะจ๊ะเนี่ย ใหญ่กว่าฝ่ามือเด้อ เนี่ย อืมแต่ไอตัวหลุดนะไซโลโอ้โหตัวแดง ขีบแดงเบ้อเร่อเลย จนเบ็ดหักคาปาก <laughs> ฝนยังตกเดี๋ยวจะ เริ่มทยอยเก็บเบ็ดจ้า ตกไม่มีหยุดเลยฝน เดี๋ยวเราจะเก็บเบ็ดเอาขึ้นมาสองคันแล้วจ้ะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามาใหม่เราก็มาสไตล์เดิมเรา บ่ายสามโมงสี่โมงอันนี้ลองมาดูเขามาสำรวจไหมเพิ่งมาครั้งแรกจ้ะหมายนี้เกือบจะไปลงตรงนู้นเกือบจะโดนแล้ว มันมีมุมที่ไม่ให้ตกอยู่นะ เราต้องสังเกตดีๆถ้าไปมุมนั้นอาจจะโดนโดนเก็บตังค์ยึดเบ็ดโดนปรับ อันตรายจ้ะเราต้องสอดส่องสายตา อันนี้ก็ถาม พ่อค้าลูกชิ้นนะว่าตรงนี้ตกได้ไหม <laughs> สอบถามก่อนตกชัวร์ที่สุดจ้ะเขาบอกไม่ตกเขาขี่พามาตรงนี้เลย บอกให้มันลงตรงนี้ตกตรงนี้ตกตรงนี้ได้ <laughs> ก็ขอบคุณรถพ่อค้าลูกชิ้นนะ <laughs> ที่เขาแนะนำหมายจ้ะ เดี๋ยวเริ่มเก็บเบ็ดจ้ะฝนซาลงนิดหน่อยละ ปลาเรานะจ๊ะโอ้ย ยังพอได้เห็นหน้าเสียดายไซโวสองตัวที่หลุดไป <laughs> เบ็ดหักจ้ะใหญ่ไป เราก็เลยขยับ เบอร์บิดขึ้นมาอีกหน่อยเพื่อที่จะได้งัดปลาได้เออ นี่ เวลาน้อยก็พอได้เห็นหน้าปลานิล น้าที่อยู่ข้างๆตรงนี้แกก็ได้ไปสามแต้มมั้งปลานิล ไซส์นี่เลยจ้ะที่เขาได้ อืมไซส์สวยๆเนี่ย รุ่นฝ่ามือค่ะนี่ใหญ่กว่าฝ่ามือ เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านจ้า ก่อนกลับปลากระมังไซส์สี่นิ้วมาอีกแต้มจ้ะนี่เหลือเบ็ดอยู่สี่คันนะเรายังไม่ได้เก็บ กำลังเก็บปลาใส่ถุงอยู่จ้ะเนี่ย นี่มาอีกแต้มจ้ะเดี๋ยวเราจะกลับแล้ว มืดแล้วจ้ะมืดแล้วจ้ะเก็บของมันไม่ได้มืดหรอก ฝนหยุดแล้วต้องรีบหนีเดี๋ยวมาอีกรอบฝน นี่สรุปผลปลาของเรา นั่งตกปลาแข่งกับฝน <laughs> ไม่ได้ตกปลาเลยหลบแต่ฝนจ้า สองสามชั่วโมงเราอุ้ย ไม่เอาค่ะน้องลูกแก้วไซส์ใหญ่นี่เบ็ดหักไปเลยนะ เสียดายมากโอ้
จุ๊บป่า
ค่ะลูกแก้วบอกจุ๊บป่า
เนี่ย
นี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็รูดเสียดาย
อันนี้ลูกแก้วนี้พอนี้ลูกแก้วนี้พอนี้ลูกแก้ว
นี่
เนี่ยตัวอะไร
ผลงานของเรา
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ปลาบูค่ะ
แล้วอันนี้ปลาอะไร
ปลานิลค่ะเนี่ย นี่
ฝ่ามือกับลูกแก้วเลย
เออไซส์นี่นะใหญ่กว่าฝ่ามืออีกโอ้ย <laughs> ปลานิลกัดมือนี่ ไซส์สวยอยู่จ้า
ปลา
รุ่นนี้ไซส์สวยอยู่เสียดายตัวใหญ่ ไซส์ big ตัวนี้แดงใหญ่มากเบ็ดหักคาปากไปเลย จะตักอยู่แล้วอดได้ตัวจะเบ็ดหักไปสักก่อนตัวใหญ่จัด
ตัวใหญ่มาก
อ่านี่เหยื่อตกปลาเสกจ้าสูตรสำเร็จถ้าฝนไม่ตกนี่น่าจะได้หลายแต้มอยู่จ้า
หนึ่งสองสาม สี่เก้า เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองกัดไหมอ่ะ
นี่สามตัวนะปลานิลเดี๋ยวเราลองชั่งดู
หนูอยากเอา
โอ้ หนึ่งโลสี่ขีดนะจ๊ะสามตัวเนี่ยว้ายกัดมือนะคะลูกแก้ว
ใครชื่อลูกแก้ว